อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะติ๊กถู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 ก ชอบแบบเก่ามากกว่า ไม่รู้อะฉันอาจจะเป็นพวกแก่ก็ได้พวกคนแก่มาเนี่ยมันดูเล็กๆอะมันดูแบบมันดูไม่กางปีกอะ คือกะเทยมันชอบอะไรที่มันเป็นปีกอะ อันนี้มันไม่มีปีกอะมันกดมาแล้วมันเล็กๆกลมๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบ หินแตกๆอะไรไม่รู้อะมันเป็นเศษเศษหินอะไรไม่รู้นะอันนี้คือสุดแล้วถูกไหมน่าจะสุดแล้วแหละเวลตั้ง100กว่าแล้ว skin ใหม่อารี Hall of Legend แพงมากขายบ้านขายรถ ถ้าเราเป็นประชาชนคนธรรมดาชีวิตปกติหาเช้ากินค่ำเงินไม่ได้มีเยอะเนี่ย ต้องใช้เงินแบบเก็บสะสมเดือน 2 เดือนมาซื้อนะ skin Ahri มันก็คล้ายๆแบบเหตุการณ์ของ ประเทศเราตอนนี้ที่เป็นราคาลาบูบูอ่ะ คือถ้าคนชอบมีกำลังทรัพย์อยากจะซื้อเขาซื้อได้ก็ซื้ออะไรเงี้ย ก็ต้องรู้เอาไว้นะว่าซื้อไปแล้วก็มีโอกาสที่จะขาดทุนในอนาคตด้วย มันไม่ใช่ว่าซื้อไว้เก็งกำไรได้ตลอด อันดับแรกคือต้องซื้อเพราะว่าใจชอบใจรักก่อน ถ้าซื้อโดยที่ไม่ใจรัก ซื้อโดยที่แบบมัน limited อะคือต้องซื้อป้าต้องซื้อเก็บไว้ป้าโอเคยอมเสียตังค์เท่านี้เท่านี้ซื้อความแบบความเด่นความ limited ก็ได้อะไรเงี้ยคือแบบบนโลกนี้ไม่มีอะไร limited จริงๆหรอกพูดเลย ใช่คือถ้าสมมติว่ามันมีคนซื้อเยอะอะเดี๋ยวชิคก็จะมั่นต่อได้อีกว่าฉันทำมาแพงขนาดนี้แล้วคนก็ยังซื้อก็เลยนะอะไรเงี้ยจะแนะนำนะว่าอย่าไปซื้อ พูดตรงๆเลยว่าอย่าไปซื้อ ถ้าจะซื้อซื้อจากความชอบตัวเอง100%ถ้าอยากซื้อเพราะว่าแบบเอ้ยมัน limited อะแต่โคตรแพงเลยวะคือถ้าในใจมันมีความคิดว่าแบบ แพงจังวะ อย่าไปซื้อ คือพูดไปมันก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรหรอกกูอะกูพูดไปมันก็ไม่ได้เปลี่ยนตลาดอะไรหรอก แต่แค่แบบอยากพูดในพื้นที่ของฉันว่าแบบถ้ารู้สึกอะไรตังหงิดอะไรบางอย่างกับ skin เนี้ยอย่าไปซื้อ แต่ถ้าเห็นแล้วแบบอุ้ยฉันจะเอายังไงก็อาจจะเอาจะเอาซื้อไปเลย แต่ถ้ารู้สึกแบบตังหงิดนิดนึงอะไม่ต้องซื้อเลย เรื่องเล็กๆน้อยๆอะไม่ค่อยชอบทำให้มันแบบให้มันดีอะแล้วมันก็จะก่อเป็นเรื่องใหญ่ ๆ ได้เลยอะ อย่างเนี่ยอะอย่าง patch note เนี่ยฉันต้องกดเข้าไปอ่านไม่ได้เลยเหรอคืออะไร client ไม่ซ่อมสักทีอะ เคยมีข่าวว่าจะทำ client ให้มันดีมาก ๆ เลยไม่ใช่หรอ client ที่จะไม่ต้องแบบว่าแยกเกมกับ client ออกจากกันหรืออะไรเงี้ยได้ข่าวไม่ทำสักทีคือมันอยู่แบบนี้มากี่ปีแล้ว 2012 เลยมั้ง client แยกเกมอ่ะ มันเห็นถึงความไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้นน่ะเขาคงคิดว่าเกมเขา worldwide แล้วไงเขาเลยแบบ up ราคา คิดว่าเกมเขามันแบบติดตลาดโลกอยู่แล้วอะ ใครก็ต้องเล่นเกมยิงปืนก็ต้อง Valo MOBA ต้องแอลอะไรเงี้ย ใช่ปะ ก็เลยมันได้มัน up ราคาขึ้นได้ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความที่มันแบบความเป็นธุรกิจมันแน่นขึ้นอะความอยากจะทำให้มันเป็นธุรกิจที่ใหญ่ขึ้น มีอุตสาหกรรมเพลง มีภาพยนตร์ล่าสุดพยายามจะทำซีรีส์อะไรเงี้ย ซีรีส์Arcane ภาค2อะบริษัทเรายิ่งใหญ่เลยโตแล้วนะ เราก็ต้องอัปเกรดนิดนึง แต่ระวังจะสะดุดขาตัวเองล้มนะ บางทีทำอะไรอย่างเงี้ยเธอรู้สึกว่า passion มันหายไปนะ LOL อ่ะ มันเหมือนแบบ passion การตั้งใจทำอะไรบางอย่างมันหายไป มันดูเป็นธุรกิจ คือเกม MOBA เนี่ยมีคนแบบพยายามทำแล้วมันก็เกิดยากมากเลยนะ เกมคอมอ่ะ พูดถึงเกมคอม มือถือมันก็มีแบบเยอะแยะแหละ แต่หมายถึงเกมคอมอะคือ Dota League of Legends ก็มีแค่เนี้ยก็จบแหละ ชิกมันเวอร์ฉันไม่ค่อยสม 9,000 เหมือน Legendary Skin อะขายชื่อ Faker ก็เลยทำแพงเวอร์ แพงเวอร์แบบเวอร์เกินด้วย จาก Legendary Skin เท่าไหร่ ประมาณ 900 บาทปะ Particle Skill อะรู้สึกน้อยมากเลยนะ ส่วนตัวรู้สึกน้อยมาก ถ้า charm ถ้าลูกบอล ถ้าลูกไฟอะไรดูเบาบางมาก เหมือนแบบ เหมือนกลัวคอมผู้เล่น lag อะได้เขาได้ 30%นะ Faker อะฉันไปดูมาเขาได้อยู่ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้เด้อ เออ ก็ทำเป็น ultimate ไปเลย ทำอะไรให้มันเวอร์ๆไปเลย เปลี่ยนร่าง เปลี่ยนหาง เปลี่ยนอะไรก็ว่าไป หรือว่าจะมีการแบบว่า transform สีอะไร หรือเปลี่ยนเป็นสี RGB ไปเลยก็ว่าไปเลย เลิศเลิศแรงๆ ชีเม็ดอะชีเม็ดความสวยอะเข้าใจปะฉันรู้สึกว่าเขาอะไม่จำเป็นต้องทำ skin บ่อยๆ ก็ได้นะ คุณภาพ skin อะไรเนี่ยคือมันน้อยลงอะมันเหมือนแบบพนักงานโดนใช้งานเยอะหรอหรืออะไรอะคือทำงานหนักก็หรอ ในเมื่อมันเป็น skin มันโชว์ความสวยมันต้องเป็นศิลปะสิ เราเอาศิลปะมาให้มันเป็นอุตสาหกรรมมากเกินไปคือมันก็จะเกิดการแบบนี้แหละ ใช่ skin ไฟไฟอะคือ เละคือถ้ามองแบบไม่อคตินะ ฉันก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรก็ทำแหละ Riot การที่ทำแล้วมันทำให้เห็น feedback ไง มันก็จะได้รู้ว่ามันมีคนที่แบบกล้าซื้อจริง ๆ สักเท่าไหร่อะไรเงี้ย ถ้าไม่ทำถ้าไม่ลองก็ไม่เห็น feedback อะแต่ก็แบบมันเติมผ่านร้านแล้วไม่ใช่เหรอเขาทำสรุปราคาเอาไว้อะเติมผ่านร้านแล้วเหลือ 9,000 ในความรู้สึกฉันอะที่มันพิเศษมันจะมี emote Faker ทำหน้าจุจุแล้วก็ตีป้อม แล้วตีคนมีเอฟเฟกต์อะไรเงี้ย แต่แบบมันควรจะราคา9,000เลยเหรอ แต่ดูกล้ามแน่นขึ้นจริงแหละ แต่อย่างอื่นก็เห็นเหมือนเดิม โอ้ยังอยู่เลยยังอยู่เลยอ๋อแต่ถ้าเตะก็สวยดี ถ้าเตะลง แค่นั้นแหละ แต่รูทมันดีขึ้นแหละรูทมันปรับมาดีขึ้นแหละรูทนานขึ้นโอเคแต่อันตินานจริงกดพลาดทีนึงนี่คือแบบน่าเสียดายอยู่นะ ลดออกเวทดีกว่าเอารองเท้านี้ได้ไหมดีคอเร็วเนี่ยอยากเล่นอะไรใหม่ๆบ้างอะเบื่อเก่าๆไหว อ่ะลม อ่ะ หน่อยป้าฝั่งโน้นอะ ทำไมมีบาร์โคนตรงนี้2อัน มีเยอะจัง โอ้ ช้ำมาก เรียกมาซเยอะเชีย คาเลสตาคาเลสตา ขอบคุณนะคะที่ กระโดดเข้าเสียงครูนะ สงสัยมันอยากฟังเพลงจ้า Woke up looking like this so don't get under my skin. Woke up looking like this. Woke up looking like this so don't get under my skin. Woke up looking like this. <laughs> Woke up looking like this so don't get under my skin. Woke up looking like this. ไคสะโดนล่าเวอร์ <laughs> เนี่ยแหละออกเวทเลยตอนนี้แบบ skill ฉันมันแบบมินิเผาอ่ะ มันมีความมินิเผาอ่ะ เอามาให้ตายได้ปะ แม่ไม่ตายดอก เพได้อยู่
ไปตอแหลกันค่ะ
อ้าว อ้าว วะ ฉันรอดด้วย โอ้ my god โอ้ย โอ้ย ปั้นบอลแล้วหนา โด โดโด มันให้ตายเลย คิวเวอร์แจ็ค วะ อาเลี้ยงอยู่เลยอ่ะ <laughs> เกลียดอ่ะเกลียดการแฟดไปแบบเอาปืนยิงอัดหน้า นี่แน่ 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 ฉันนาตาชามาตั้งนานไว้ปั้นไปข้างล่างค่ะ แรงเวอร์ โอ้ ยิงเฮียอะไรอย่างนั้นอีดอกเฮียเกินปะเกมอ่ะรอนมันไม่ถูกต้องนะ คือแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะ โอ้ยโอ้ยอาสวยมาก เน่ เป็นไง แหมคิดว่าจะมาสมอใส่ โกนั่นชนะเลย ดูชนะเลย นี่ชนะแบบความสวยเลย เดินมาโดนร้องเพลงใส่ I'm untouchable Just going on and on กว่าจะตายนะออนอ่ะคือหนาเกิน เว้ย แล้วเล่นเขตเหรอคะ หยุดเดี๋ยวนี้ออนอง รอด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 ปวดไหล่มากเลย อยากเปลี่ยนอะ เปลี่ยนได้ไหมอะ เอาไปเคลมที่ไหนได้อะ เฮ้ย โอ้ วาย อีดอก กินนี่เลเจนเวอร์มันตีเหรอ มันตีเหรอ ยังไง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  นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ เออ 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 เออเออเออไหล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 ยีไหลยีไหลแน่แน่ แน่แน่ โอ้ยอีออนอุ๋งเห็นกูแล้วกด skill เหรอ จะกดใส่ใครอ่ะ ออนอุ๋ง นี่แน่ชามชามชามขัดชามขัดชามขัด อย่านะอย่านะอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา แฟดหนีแฟดหนีแฟดหนีไงล่ะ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 อ๋อ อ๋ออ๋อทีนี่ คนอื่นเขาเล็งยีกันเออเออกดไปเลยกดยอมไปเลยเออเออเออนี่แหละนี่แหละนี่แหละเออเออแบกแบกยีแบกยีแบกตัว AD แบกแบกนะ เว้ยแต่ damage ฉันก็เยอะทำเป็นเล่นพอแล้วนะคือไม่เล่นแล้วนะเพราะปวดไหล่มาก